รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับวันนี้เป็นเทปที่เอาใจท่านผู้ชมหน่อยครับสำหรับในเรื่องของค่าไฟครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้มีเสียงล่ำลือกันมากมายครับสำหรับว่าค่าไฟวันนี้เนี่ยเรามาชำแหละกันด้วยว่าเราจ่ายค่าไฟตรงนี้จ่ายอะไรกันบ้างนะฮะวันนี้มานั่งคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
แม่ครับหลวงพ่อครับค่าไฟนะฮะหลวงพ่อครับทำให้จนกันหลายบ้าน <laughs> ตอนนี้ครับหลวงพ่อฮะ
จะมันมันสักครึ่งหนึ่งก็น่าดูแล้วนะ
ครับ
นี่บางบ้านบอกสามเท่าอ่ะ เคยสามพันเป็นเก้าพันอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยฟังดู เมื่อกี้มีรายการหนึ่ง
อืม
คุณศรีสุวรรณจันยากับ บุ๋มปนัดดา
ครับ
เขาถกกันเรื่องนี้
อืม
ถ้าคุณศรีสุวรรณเดินเรื่องนี้ช่างคงจะสร้างชื่อเสียง ให้แก่ตัวเองได้ไม่ใช่น้อยเลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่า ธรรมดาเขาก็ไม่ค่อยจะเปิดโปงรัฐบาลนี้เท่าไหร่
อืม อืม
แต่คราวนี้ เรียกว่า จะไปโทษว่ารัฐบาลอื่นทำ
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้ารัฐบาลนี้ไม่แก้ไข
อืม
ไม่ปรับปรุงและตอนนี้มาหาเสียงกันว่า ถ้าได้เป็น รัฐบาล
ครับหลวงพ่อ
จะต้องให้ค่าไฟลด เอาแล้วคนที่เป็นอยู่นี่ทำไม
<laughs>
ตอนเป็นอยู่เนี่ยทำไมไม่ทำให้ลด
ครับหลวงพ่อ
บอกว่าถ้ารัฐบาลหน้าก็จะทำให้ลด
โอ้โหอ่ะ
กว่าจะเลือกตั้งกว่าจะแต่งตั้ง
โอ้
กว่าจะฟอร์ม คณะรัฐบาลขึ้นมาได้
หน้าหนาวแล้วครับหลวงพ่อ
ประชาชนอ่วม
อ่วมครับหลวงพ่อฮะเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆบ้านครับหลวงพ่อเอ๊ะทำไมถึงค่าไฟที่แพงขนาดนี้ขณะเดียวกันไอ้เรื่องของรูปธรรมในการในการที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทางการไฟฟ้าเนี่ยเอ๊ะ ไปซื้อเข้ามา ซื้อไฟฟ้ามานะทั้งๆที่บ้านเราเนี่ย
อืม ก็เยอะนะ
ก็เรียกเออระบบกับอะไรเงี้ยมันทำได้สำหรับในในในพลังงานสะอาดนะครับหลวงพ่อ
ใช่ ใช่
เนี่ยอย่าง
ตอนนี้ไอ้เรื่องพลังงานสะอาดเนี่ย โซลาร์เซลล์เนี่ย
ครับ
เด็กที่วัดนี่มันสูญเสียเป็นสิบล้าน
โอ้ย
ถูกต้มถูกตุน
เอาไปอย่างนั้นไป
โอ้ที่สุรินทร์ศรีสะเกษอะไรตอนนี้
ครับ
เขาไปตั้งก็จะทำกันเป็นใหญ่โตเลย
ฮะ
แต่แล้วโดนโกงไปคนละล้านสองล้านห้าล้านสิบล้าน
ครับหลวงพ่อ
โอ้เรียกว่า ระบมเลย
อืม
แม่ทำให้นึกถึงตอนนี้ ค่าไฟแพงนี่ มันจะฆ่าคนเอาด้วยซ้ำไป
นี่ครับพระหลวงพ่อฮะ
ค่าไฟค่า มันไม่ใช่ค่าราคา มันจะเป็นค่าให้อดอยากปากแห้งท้องหิว
เออ ครับ
แล้วก็มาทำให้นึกถึงคำโบราณ ก็บอกเศรษฐียังขาดไฟ ไอ้ไฟแบบนั้นมันก็เป็นหัวไม้ขีด บางวันเนี่ย
<laughs>
เศรษฐีหาไม้ขีดไม่เจอ
ฮะหลวงพ่อ
ยังขาดไฟ
ครับ
แล้วก็หาไฟแช็กไม่เจออะไรพวกนี้
ครับ
เขาเรียกเศรษฐียังขาดไฟ
อืม
แต่คราวนี้ รัฐบาลทำให้ขาดไฟกันหรือเปล่า
อื
ทำราคาเนี่ย
ม ครับหลวงพ่อ
เชื่อว่าคนในวงการพลังงาน พวกไฟพวกนั้นเนี่ย
ฮะ
แล้วตอนนี้จะจอประปาจะขึ้นอีก
นั่นไงหลวงพ่อมาอีกแล้ว
ถ้าทั้งประปาทั้งไฟขึ้นนะ
อ่า ครับ
รับรองสลบ ไม่ต้องหวังว่าฟื้นอีกแล้ว
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
เนี่ยสลบอีก
เนี่ยครับหลวงพ่อ
เพราะว่า ร้านอาหาร
อืม
พอค่าไฟขึ้น มันก็ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
ขึ้นตาม
ไล่ต่อกันไปเลย
ครับหลวงพ่ออืมอืม
ตอนนี้ถ้าหากว่ายังกดไม่ลงนะ น่าจะเป็นปัญหาบานปลาย
บานปลายครับหลวงพ่อฮะ
ถึงขนาดจราจราจนก็ได้นะ
มีมีสิทธิ์ครับ
เพราะมันไม่มีอ่ะ
อืม
แล้วไม่มีแล้วโดนตัด
ครับหลวงพ่อนี่ไงอ่าฮะ
พอไม่จ่ายค่าไฟ
ครับ
จ่ายไม่ครบ โดนตัด
อืมอืม
แล้วจะอยู่กันยังไง
ครับหลวงพ่อฮะขณะเดียวกันน่ะหลายครัวเรือนเอาไม่ต้องหลายครัวเรือนเอาบ้านผมนี่แหละฮะหลวงพ่อ มากาง list ดูว่าเฮ้ยเราต้องจ่ายอะไรบ้างกับค่าไฟ แล้วมีอีกหลายๆค่าไฟที่เขาเขียนมาแล้วเราไม่รู้เรื่องว่า เออจะร้อยหนึ่งมาจากไหนสองร้อยมาจากไหนสามร้อยมาจากไหน
นั่นเพิ่มเพิ่มโดยเอ๊ะเราก็แอร์เท่าเดิม ไอ้พัดลมตัวเดิม
ครับ
ไอ้นั่นไอ้นี่ตัวเดิม
อืม
แต่ทำไมเพิ่มขึ้นมาขนาดนั้น
นี่ครับหลวงพ่อ
เนี่ยตอนนี้น่าน่าจะเป็นเรื่อง ฉกฉวยโอกาสเอาประโยชน์ แหมการไฟฟ้า ก็ได้กำไรกันมาเยอะแยะ
อืม
แต่ตอนนี้ เห็นใจประชาชนสักช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าไอ้ฟื้นจากตัวนั้นยังไม่ทันจะฟื้นดี นี่มาถล่มนี้อีกแหละ
นี่
แต่ว่าเห็น น้ำจอแล้ว
น้ำน้ำมามาอีกแล้วฮะหลวงพ่อ
มาแล้วจอแล้ว
จ่อแล้วฮะจ่อแล้วตอนเนี้ย
ถ้าไฟขึ้นได้
ฮะ
น้ำก็ต้องขึ้นได้
<laughs>
แม่ ไอ้ เรามานั่งนึกถึงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่า ขาดไฟเนี่ย เรายังอยู่ได้นะขอให้มีน้ำ
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าขาดน้ำเนี่ย
อืม
ไม่เหลือเลย
หมดหมดแล้วครับหลวงพ่อ
แต่ตอนเนี้ยทำท่าจะขาดแล้วก็ ฝนเนี่ยนะหึมมือมือมาเนี่ยมืดมาทุกวัน
ครับ
ไม่ตกสักวันหนึ่ง
<laughs> เล่นตัวเออครับหลวงพ่อ
ไม่ตกเลย น้ำจะไม่พอใช้
ครับ กลัวจะกลัวจะปีนี้จะหน้าแล้งหรือเปล่าครับหลวงพ่อฮะ
เนี่ยเขาบอกไอ้อะไรนิยาเอลนิโย
เนี่ย อืม
มันกำลังสลับปีกัน ปีนี้ จาก หนาวน้ำ ร้อนแล้ง เออแต่ดีเรื่องดีดีนิดหนึ่งที่นนท์เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ธรรมดาร้อนแรงแห้งเค็ม
อืม อืม
น้ำเค็มขึ้น
โอ้น้ำเค็ม
ถ้าน้ำเค็มขึ้นเนี่ยนะมีน้ำก็ลดไม่ได้แล้วดูดขึ้นมาปลาก็พลอยตายด้วยนะ
ครับหลวงพ่อ
กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แต่เค็มจัดๆน้ำเค็มขึ้นมา
โอ้น้ำเค็มผลักเข้ามา อ๋อครับ
แต่ปีนี้เขาอาจจะเก็บน้ำไว้ข้างบนเยอะ
อ๋อ
แล้ว ดันน้ำเค็ม
ครับหลวงพ่อ
ให้น้ำเค็มไม่ขึ้น
ฮะ
ถ้าน้ำเค็มขึ้นนะ ผลหมากรากไม้เนี่ยตายเยอะแต่เว้นอยู่ตัวเดียวที่จะไม่ตายส้มโอ
เอ้าชอบเหรอฮะ
ส้มโอเขาชอบเค็ม
เอาเหรอ
ก็บางที่เขาใช้ไอ้นะไอ้นะขี้เกลือเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เขาเรียกมันเป็นสะเก็ด ไอ้นาเกลือ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปฝาดเอามาใส่ส้มโอ
อืม
หวานด้วย
เอาเป็นอย่างนั้นไป
แล้วงามด้วย
เฮ้ยเป็นอย่างนั้นไปหลวงพ่ออา
เออส้มโอชอบแต่ตัวอื่นไม่ชอบ
โอ
ทุเรี้ยนนี่ไม่ได้เลย
ครับ
ทุเรียนเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งแปลก ไอ้เลนดินเนี่ยนะ เราก็นึกว่าน้ำมันไปแล้ว
อืม
เหลือแต่เลนเนี่ย แล้วก็เอาเลนขึ้นมาใส่โคน ใบแห้งเลย
ใบแห้งเลย
ใบแห้ง
โอ้โฮ
เขาว่าความเค็มในในดินเลนเนี่ย
ครับ
มันตกค้างอยู่
อ๋อ
แต่ น้ำมันไปจริงอ่ะแต่ไอ้ความเค็มมันติดกับเลนอยู่
ฮะ ครับหลวงพ่อ
พอไปใส่โคนต้นไม้ไปเลย
ไปเลยอ๋อครับหลวงพ่อครับ แล้ว นโยบายของหลวงพ่อยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครับหลวงพ่อมัด ถุงน้ำ
โอ้ แม่นี่
<laughs> ครับ
ถ้าปีที่แล้วไม่ได้ใส่ถุงน้ำไม่ได้เก็บน้ำไว้นะ
ครับ
ไม่มีวัดไหนในประเทศไทย
อืม
ที่เก็บน้ำใส่ขวดใส่ถังใส่ถุง
อะฮะ
ทำทุกอย่าง
ครับหลวงพ่อ
เพื่อขอให้ได้น้ำช่วงนั้นได้กรอกน้ำกันจนคนก็มามองว่าวัดนี้เขาทำอะไร วัดนี้เขาทำอะไร
<laughs> ครับ
ขวดเขิดเก็บมาใส่ลูกเล็กลูกน้อยใส่หมด
ครับหลวงพ่อ
ใส่จนน่ารำคาญนะนะไอ้ลูกเล็กแต่ติดเดียวก็ใส่ใส่นิดเดียวก็เต็มแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ปีหน้านี่จะเก็บน้ำอย่างมหัศจรรย์เลย
โอ้โฮทำไมหลวงพ่อ
ตอนนี้ถังใหญ่ๆเขาบริจาคมาเยอะ
อ๋อ
ถังน้ำใหญ่ๆ
อะฮะ
เขาบริจาคมา
ครับหลวงพ่อ
มันแตกบ้างรั่วบ้าง แล้วก็มาทา
เอออุด
อุดซะ
ครับหลวงพ่อ
แปะอุดซะ
อะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีสกอตเทปอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ที่ปิดไอ้พวกแตกๆพวกนี้ได้ดี
อ๋อ
แปะแล้วอยู่เลย
อาครับหลวงพ่อ
แปะข้างนอกยังอยู่เลย
ครับเออ
มันไหลปริบออกมาเนี่ยแปะข้างนอกยังอยู่
ครับ อืมไม่รั่วไม่ซึม
ไม่รั่วไม่ซึม
เออแปลกดีเนาะหลวงพ่อ
ตอนนี้มันมีตัวนี้ออกมา
ครับหลวงพ่อครับไอ้อย่างเรื่องของน้ำเนี่ยเราพอที่ประหยัดได้ครับหลวงพ่อแต่ไอ้เรื่องไฟเนี่ยมันยากยิ่งที่จะประหยัดครับหลวงพ่อครับ
ใช่ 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 แต่ว่า นิสัยคนไทยนะ
ครับ
คุณว่าชอบเวอร์ไหมที่ประดับประดาไฟ
<laughs>
และโดยเฉพาะพวกเทศบาล
ไฟพระ ครับหลวงพ่อ
อวดติดไฟแสงสีเต็มถนนเลย
อืม ครับครับอะฮะ
คงจะได้ปลดได้ปิดแก่เขาดี คงได้ปกได้ปิดกันเขาเนี่ย
ไฟระยะ
ว่าไฟระยะไฟอะไรต่ออะไร
ครับหลวงพ่อ
แต่ขอไป
ครับ
ห้างบางห้างเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ติดแต่ในในห้างนะ
ครับหลวงพ่อ
ติดขึ้นไปบนหลังคา
โอ้
แต่พอตอนนี้ห้างเขาบอกคนแน่น
ฮะ
แน่นไม่ได้ไปซื้อของนะ หลบร้อน
<laughs> หลบร้อนครับหลวงพ่อฮะ
ตอนนี้ค่าแอร์เนี่ย
อืม
ห้างยังไงก็ต้องขึ้นราคา
ครับหลวงพ่อ
ของขึ้นต้องขึ้นราคา
อืม
ถ้าไม่ขึ้นค่าไฟขึ้นทำไง
นั่นไงนี่ไงครับหลวงพ่อ
มันจะพาเบียดตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นขึ้นไป
ครับหลวงพ่อฮะอืม
ค่าอาหารเนี่ยแน่นอนเลย
อืม
เพราะร้านอาหารบางทีก็ต้องมีซื้อของมาแช่เย็น
ครับ
ตู้เย็นก็ต้องกินไฟแหละ
นี่ไงครับหลวงพ่อฮะ
เดี๋ยวนี้บางที เครื่องสับเครื่องปั่น เมื่อก่อนนี้มันต้องใช้มีดสับสับสับ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันเข้ากดเครื่องปั่นบูด
ขายแป๊บเดียว
ก็กินไฟทั้งนั้นน่ะ
กินไฟหมดเลยครับหลวงพ่อฮะ
กลายเป็นไม่น่าเชื่อนะ ยุคที่เราไม่รู้จักไฟฟ้า ไม่เคยใช้ไฟฟ้าชีวิตอาตมาเนี่ย ใช้น้ำมันตะเกียงกระป๋อง ใช้อยู่นานมาก
ครับหลวงพ่อ
จนอายุเข้า สิบเจ็ดสิบแปดนี่
อืม
ถึงจะได้เริ่ม ใช้ไฟฟ้ากับเขาบ้าง
ใช้ไฟ ครับหลวงพ่อฮะอืม มันอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับสำหรับในเรื่องของค่าไฟแต่ละครัวเรือนมันกลายว่าเป็นหนี้สินครัวเรือนไปแล้วตอนนี้ครับหลวงพ่อฮะ
ใช่ใช่ เป็นหนี้สินครัวเรือนเลย
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาระบุกันมาแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีครัวเรือนเนี่ยตกอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าห้าแสน ตอนนี้นะฮะแต่ละหลังแต่ละเรือนนะครับหลวงพ่อฮะเออ
เด็กเด็กร้องแวมาก็
เป็นหนี้แล้ว
เป็นหนี้แหละ
<laughs> ครับเป็นหนี้กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลวงพ่อครับสำหรับในส่วนในเรื่องของค่าไฟในแต่ละในแต่ละส่วนเนี่ยเออมันเราไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามใครได้ไม่น่าเหรอ
ใช่ใช่ยากยาก
ไม่น่า
แต่ว่าเอาละผู้บริหารประเทศเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ถ้าทำให้ประชาชนเดือดร้อน
อืม
เขามีคำกล่าวไว้ว่า ศาสนาศาสนิกในศาสนาไหน
ครับ
ถูกพระผู้นำศาสนาหรือเจ้าลัทธิศาสนาอะไรก็ตาม
อืม ครับ
ปล่อยให้อดอยากยากจนข้นแค้นฝืดเคือง ศาสนิกในศาสนานั้น ก็จะแม่นแน่นแฟ้นยังมั่นคงในศาสนาตัวเองเนี่ย
อืม
ลดลงไปจนหมดจนเสื่อม เหมือนรัฐบาลใดที่ปล่อยประชาชนยากจนอดอยากข้นแค้นฝืดเคืองรัฐบาลนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน
อืมครับหลวงพ่อ
คิดว่า
ที่อ่าฮะ
มาเออตะกี้นี้นึกขึ้นมาได้ว่า อาตมาไม่ใช่แค่สิบเจ็ดสิบแปดนะ ที่ใช้บวชสองปีได้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
อุ้ยเหรอฮะอ่าฮะ
ยังใช้เครื่องปั่น
ครับหลวงพ่อ
ปั่นก็ปั่นเฉพาะมีงาน
ฮะ
ถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้ปั่น
อืม
ตอนร้อนทำไงรู้ไหม
ครับหลวงพ่อทำไง
สมัยนู้นไอ้พัดลมแบตเตอรี่อะไรมันก็ไม่มี
ครับหลวงพ่อ
ต้องใช้กับหมาก
กับหมาก
กับหมากทางหมากเนี่ย
อ๋ออ่าฮะ
ตัดเป็นรูปพัด
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็พัด บางทีนอนในห้องมันร้อน
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ต้องมานอนข้างนอก
อื
นอนข้างนอกยุงกัดอีก
ม ครับ <laughs>
โอ้ บวชถึงสามสี่ปีมั้ง
อืม
ถึงจะมีไฟฟ้าใช้
ครับหลวงพ่อฮะแต่โดยพฤตินัยของทางการไฟฟ้าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมก็มีเขาเรียกว่า question mark งงๆอยู่เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าเนี่ยเออไปซื้อไฟเขามาทั้งๆที่ว่าบ้านเราเนี่ยขยะนี่ล้นเมืองแล้วนะหลวงพ่อ
ใช่
มันสามารถที่จะเป็นพลังงานเอามาใช้ทดแทนกับบ้านเราได้ แต่ก็กลับกลายกันว่าอ้าวไปซื้อเข้ามาเนี่ยมันแพงกว่าที่เราจะสร้างเองอย่างนี้ครับหลวงพ่อมันก็เลยมี
นั่น
เกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างที่
แค่รถโซลาร์เซลล์เนี่ยมันควรจะทำได้ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วหลวงพ่อ
แต่ไม่ทำ
อ้าวฮะ
ไม่ทำมีมีมันมีสองสามหมู่บ้าน
ครับ
คนนั้นมันจบไม่ได้มาสูงแล้วนะ คิดทำเรื่องนี้ search ดูในเน็ตในอะไรเงี้ย
ครับหลวงพ่อ
ประหยัดไปตั้งสิบเท่าอ่ะ
โอ้ย
เคยจ่ายเดือนหนึ่ง สี่ห้าพัน
ฮะ
เหลือแค่เจ็ดสิบแปดสิบบาท
โอ้ย
ไม่เชื่อมันออกโทรทัศน์
ครับหลวงพ่อฮะ
อามายังนั่งนึกว่าโอ้
ฮะฮะ
ไอคนนี้น่าจะมาอยู่
ครับ
กระทรวงพลังงาน
<laughs> เมื่อกี้นั่งรถมาแล้วครับหลวงพ่อเห็นดาดฟ้าของแต่ละตึกแต่ละตึกนี่
เออ
มันน่าเสียดายเนื้อที่จริงๆครับหลวงพ่อฮะเพราะว่าบ้านเรานี่แดดทั้งปี
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตอนนี้เราแดดแรง
ฮะ
แรงมากตอนนี้ที่วัดเราเนี่ยก็ทุ่นไปเยอะนะ
ฮะ
ไดโวดูดน้ำเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้าแล้ว
ครับ
ใช้ ไดโว พลังงานแสงแดดเนี่ย
แสงแดดนะฮะ
โซลาร์เซลล์
ครับอ่าฮะครับหลวงพ่อ
แล้วก็ไหลเต็มท่อนะ
ฮะ
ถ้าแดดเปรี้ยงมันก็ไหลเต็มท่อแต่ถ้าแดดอ่อนอย่างเงี้ยมันจะไหลครึ่งท่อ
ฮะ อ๋อ เอื่อย
ดูดน้ำไว้เก็บไว้ใช้
อ๋อครับหลวงพ่อฮะเอากลับมาส่วนเรื่องของวัดสวนแก้วกันดีกว่าครับหลวงพ่อพูดเรื่องของค่าไฟฟ้าและเครียดอ่าครับหลวงพ่อ เออเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับสำหรับในเนื้อที่ที่หลวงพ่อกำลังพัฒนาอยู่ขณะนี้ครับหลวงพ่อครับ
ก็ถนนเทเสร็จเชื่อมกับถนนนู่นได้ ได้แต่ว่า เราเขายังไม่อนุมัติมาทางหลวง เราก็เลยต้องใช้ไม้ ใช้แผ่นไม้เนี่ยปูเชื่อมเข้าออกได้ก่อน
อืม
เทปูนเสร็จแล้ว
ครับเอาเสร็จแล้วเหรอหลวงพ่อ
เสร็จแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า ช่วงนี้ เมื่อเช้าเนี่ยเรียกประชุม ที่คนงานก่อสร้างเรามีสามทีม
ครับ
ทำไงดี ช่วงนี้เงินเทปูนก็ไม่มี
ฮะ
เงินก่อสร้างก็ไม่มีเพราะต้องเก็บค่าใช้ที่เขาก่อน
ครับหลวงพ่อ เออแน่นอนเลยครับหลวงพ่อ
ก็เลยเรียกเขามาประชุมเมื่อเช้านี้บอกว่าเอางี้นะ เราจะเลี้ยงคุณถ้าคุณหางานรอบๆรอบแถวรอบวัดเนี่ยเขาก่อสร้างอะไรไปขอเขาทำไปประมูลเขา ถ้า ทำได้ก็ไปทำไปก่อน แต่ถ้าไปแล้วมันไม่มีใครรับงานก่อสร้างไม่มี เขามีเจ้าประจำกันหมด
ครับ
คุณจะเฟ้งอดอยู่หรือจะกลับบ้าน ต่างจังหวัด
อืม
ก็แล้วแต่
อืม
กลับไปที่นู่นไม่มีงานอีกก็อดอีก
อ่าอ่า
แต่จะอยู่ที่เนี่ย ช่างอาจจะค่ารองค่าแรงแปดร้อย
ครับ
บอกจะให้ห้าร้อย
เดี๋ยวนะหลวงพ่อ
เยอะแล้ว
โอ้ห้าร้อย
แล้วพวกจับกังพวกอะไรเนี่ยเคยได้สามร้อยสี่ร้อย
อืม
ก็จะให้ลด เหลือสักสามร้อย
เออเยอะแล้วนะ
เหลือสามร้อยหมดก็ ทำเนี้ย
ครับ
ตัดต้นไผ่บ้างทำโคกทุเรียนบ้าง
อืม
ปลูกต้นไม้กัน ค่าจ้างแต่ลดลงหน่อย ให้ทำไปได้สักสองสามเดือน แต่คิดว่าไม่น่าจะถึง
ครับหลวงพ่อ
ถ้ามันมีเงินก้อนเข้ามาตุ้ม ก็คุณพวกกันก็ทำต่อไป
ทำต่อไป
ถ้ามันยังไม่มีคุณก็ทำก็แก๊กพอกินพอใช้เพราะว่า ไอ้พวกคนสวนเนี่ย มันได้แค่นี้มันก็อยู่กันได้นี่
ครับ
แล้วคุณลดลงมาหน่อยอยู่ไม่ได้ ก็ต้องออกไปหาเอาเอง และถ้าออกไปนะ
<laughs> อืม
ไอ้พวกนี้เข็ด
อ๋อโอ้เข็ดใช่ไหมหลวงพ่อ
โดนโกง
โอ้ย
มันมีรับเหมาต่อต่อตัดตอนกันอะไรกันเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ไปรับช่วงที่สองนี่
อืม อืม
ไอ้กอสองมันเชิดหนี
โอ้ย
ก็
<chuckles>
เยอะโดนโกงนี่เยอะมาก
อ่าเอาครับ เขาเรียกว่ากลับมาแบบบาดเจ็บนะหลวงพ่อ <laughs>
บาดเจ็บ เอาถ้าหากไม่เจ็บก็ทำไปพอพอเลี้ยงพออยู่
ครับ
และข้อสำคัญนะ เขาน่าปลื้มใจนะ วันนี้เกิดอะไรรู้ไหมที่วัดเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ฝรั่ง ลูกใหญ่ๆเงี้ย บริจาคมาเป็นตันเลย
โอ้ย
อาตมาต้องเรียกพวกนี้ไปเอาไปคนละถุงละถุง
ครับหลวงพ่อ
แล้วแต่ให้สิบบาทห้าบาทมา
อืมอืม
ไอ้คนไหนทำบัตรสร้างงานสร้างชาติ
ฮะ
เอาไปฟรีมาเช้าแจกทุเรียนให้เลย
อ่า โห
เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนเข้า เยอะมากตัดวัน
ฮะ เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเออ
ตัดมาวันสองสามร้อยลูก
ครับหลวงพ่อ
แล้วสุกด้วยแก่ด้วย
โอ้โอ้โห
ล่วงเลยเขาบอกมันล่วง
อ่าฮะ อืม
ก็เลยตัดกันเนี่ยอย่างเงี้ยล่วง
เนี่ยผมนั่งนี้ยังหอมเลยหลวงพ่อ
ได้กินเลย
ได้กลิ่นเลยหลวงพ่อ
ตอนนี้อร่อยด้วยนะทุเรียนเนื้อแห้ง
ฮะ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าฝนไม่ตกที เขาจะไม่แฉะข้างใน
อ๋อ
เนื้อจะแห้ง
อ่าฮะ
และหวานมัน
ครับหลวงพ่อฮะ
ก็ตอนนี้โอ้โหเข้ามาเพียบเลย เมื่อเช้าไปบิณฑบาตก็ไปแจก
แจก <laughs> อ่าฮะ
ตอนเนี้ย ญาติโยมนะ หมู่บ้านไหนที่อาตมาได้ไปบิณฑบาตนะ
ครับหลวงพ่อ
หมู่บ้านนั้นเหมือน โชคตกใส่
โอ้โห
โชคตกใส่ ทั้งมะม่วง
อ่า
ทั้งฝรั่งมามาเช้านี้เอาฝรั่งไป สิบเข่ง
ครับหลวงพ่อ
แจกหมดเลย
โอ้ย
แจกหมดเลย
เออแจกเรื่องหลวงพ่อ
แจกหมด
โอ้ย
ทำบุญสิบบาท
ครับ
ไม่บางคนไม่ได้ทำบุญเลยนะใส่แกงถุง
โอ้ อ่าฮะ
ข้าวถุงหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
ซัดไปสักสามสิบกว่าบาท เพราะฝรั่งลูกหนึ่งยังไงก็สิบบาท
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ลูกใหญ่
อืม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 
ๆให้แจกหมด
ครับโอ้ย
ช่วงนี้นะ
ฮะ
ถ้าหมู่บ้านไหน เราได้ไปบิณฑบาตเหมือนกุศลตก ไม่ใช่กระสุนตกนะ
<laughs> ครับไม่ได้กระสุนตก
ผลไม้ตก
ครับหลวงพ่อฮะโอ้แสดงว่าชาวบ้านเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอตักบาตรกันเลยเนี่ยหลวงพ่อ
โอ้ รอรอรอกันเลย
อ่าฮะ
ลูกเด็กเล็กแดงแจกหมด
ครับหลวงพ่อฮะอืม
ชมพู่
อืม
ถ้าเด็กๆก็จะแจกชมพู่
ครับหลวงพ่อฮะ
คนโตหน่อยก็แจกฝรั่ง
อ่าฮะ
มะม่วง
ครับ
ถ้าบ้านไหนรวยหน่อยใส่เป็นพันทุเรียน
ทุเรียนโอ
เดี๋ยว้นี้ใส่เป็นพันได้ทุเรียนเลย
ครับหลวงพ่อฮะ อืม
มันก็มีวันหนึ่งมีใส่พันสักห้าบาทสิบบาท
อืมครับหลวงพ่อฮะ
เราก็ให้ทุเรียนเลย
อืมสามนาทีสุดท้ายครับหลวงพ่อครับอยากให้หลวงพ่อพูดถึงเรื่องของความเป็นสมถะความพอดีของชีวิตครับหลวงพ่อครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสสอนคนว่าอย่า สุดโต่ง ให้รู้จักคำว่าทางสายกลาง สุดโต่งเนี่ยมันปลนเปลือบำเลอ สุดโต่งกับ เรียกว่าทรมานให้อดอยากคนแค้นฝืดเคือง อันนี้ก็สุดโต่งไปแถบหนึ่งอัตตกิลมัฏฐานุโยคกับกามสุขานิโยค คือ ปล่อยตัวเองเนี่ยปลนเปลือบำเลอใช้ไฟเกิน ใช้แอร์เกิน มันควรจะอยู่ที่สองห้าได้ก็โอ้โหลดสบูดบาท จนกระทั่งไฟก็กินเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย ใครที่ ทำตัวเป็นมหาโจร ปล้นทรัพย์ตัวเอง อย่างมหาตมะคานธีท่านบอกว่า ใครที่ฝึกใช้สุรุ่ยสุร่าย จ่ายส่วนเกิน เท่ากับเป็นคนฝึกตนเป็นมหาโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง เพราะนั้นต่อไปนี้ เรื่องส่วนเกิน ให้ลดลงมาอีก กินก็อย่าให้เกิน นุ่งห่มตกแต่งก็อย่าให้เกิน เที่ยวเตรก็อย่าให้เกิน ถ้าลดส่วนเกิน เราจะอยู่ได้ เรียกว่าสมถะมักน้อยสันโดษ เป็นคนมีสันโดษธรรม พอใจที่จะอยู่น้อยๆใจน้อยๆ ไม่ใหญ่ไม่เวอร์ ไม่มีอีโก้ไม่กลาง ไม่เป็นคนสำแดง อะไรที่เขาเรียกว่า โอ้ แบรนด์เนมหรูๆอะ ที่กระชากเงินกระเป๋าคนฉีกไปเยอะแล้ว ลองกลับมาอยู่กับความมักน้อยสันโดษ สมถะ จะปลอดภัยในช่วงนี้ เจริญพร
อ่าครับท่านผู้ชมครับนี่คือเทศนาธรรมที่เรียกได้ว่าเป็นมงคลยิ่งยิ่งสำหรับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผม
เดี๋ยวแถมอีกนิดนึง
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้นะมะม่วงมันเข้ามา อกล่อง
ฮะ
ยายกล่ำก็ยังพอมี
ครับหลวงพ่อ
อกล่องแล้วก็ตอนนี้มะม่วงสามสิบสายพันธุ์
หูย
ล้นวัดสวนแก้วเลย
หูย
ไม่เชื่อเดี๋ยวขากลับลองไปถ่ายดูที่ตรงข้างหน้านี่ก็ได้
ครับหลวงพ่อ
ล้นไม่มีที่จะเดินจะวางกันเลยแต่ มากันน่าดู
ครับหลวงพ่อฮะ
มาทุกอย่างผลไม้
ฮะ
ทุกสาย เราที่นี่เป็น center ใหญ่
ครับหลวงพ่อฮะ
สาขาต่างๆ
ฮะ
ก็จะมาที่นี่มาที่นี่มาที่นี่
ครับหลวงพ่อ
วันละคันรถ
หูยเออฮะหูกระเช้าน่ารักดีนะหลวงพ่อไอ้เล็ก
แน่นหมด ยังไงก็อยากฝาก ช่วย มา ระบายผลไม้ไปกันหน่อย ราคาก็ถูกถูก
ๆครับหลวงพ่อฮะ
ปีนี้ราคาถูกมาก
มะม่วงนะหลวงพ่ออ่าฮะ
ใช่ จากโลละร้อยเหลือห้าสิบ
โอ้ย
จากโลห้าสิบเหลือสามสิบ
โอ้นั่นแหละครับหลวงพ่อเออ
อกล่องเนี่ย
ครับ
ขายแค่สามโลร้อยเดียว
อ้าเหรอฮะ
สามโลร้อยเดียว
ครับ
ธรรมดาอกล่องนะ
ฮะ
สมัยก่อนเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ถูกครับหลวงพ่อนี่แหละ
มันของอร่อย
ครับหลวงพ่อฮะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการลาครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ